สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านแดดดีนะครับก็มาแนะนำตัวปั๊มหอยโข่งนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับที่มาอยู่ข้างหน้านี่นะครับเป็นระบบ AC/DC นะครับ AC/DC นั่นหมายความว่า ใช้ได้ทั้งระบบโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือนะครับ จะ ใครที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ อยากจะใช้โซล่าอย่างเดียวก่อนใช้ได้ หรือใครที่ยังไม่มีโซลาร์เซลล์อยากจะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวก่อนก็ใช้ได้ ระบบตัวนี้นะครับยังไม่เป็นไฮบริดนะครับอ่ายังไม่เป็นไฮบริดนะครับ นั่นหมายความว่าเรายังจะให้เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนแต่ข้อดีของเขาก็คือว่า มันจะมาตอบโจทย์เกษตรกรในส่วนของ การใช้งานได้หลากหลายนะครับพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าพื้นที่มีไฟฟ้าสะดวกอยากจะใช้ไฟฟ้าก่อนสะดวกอยากจะใช้โซล่าก่อนหรือจะมีทั้งสองอย่างในที่เดียวกันก็สามารถใช้ได้มาดูกันครับตัวแรก นะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ เป็นขนาดท่อน้ำออกสองนิ้วนะครับเป็นปั๊มหอยโข่งตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันด้วยนะครับระยะดูดของเขานะครับ ห้าถึงแปด เมตร ในแนวดิ่ง ห้าถึงแปด เมตรแนวดิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถส่งสูงนะครับควรไม่เกินสิบเมตรนะครับควรไม่เกินสิบเมตรแต่ระยะส่งไกลเนี่ยได้ร้อยเมตรนะครับได้ร้อยเมตรตัวนี้เหมาะกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ต้องการใช้น้ำ อยู่ประมาณสิบคิวถึงสิบห้าคิวนะครับสิบคิวถึงสิบห้าคิวแล้วก็ใช้แผ่นน้อยครับตัวนี้เริ่มที่สี่แผ่นก็เพียงพอแล้วแต่สำหรับบางคนอยากจะได้พลังงานที่เต็มเลยเนี่ยนะครับก็สามารถจะเพิ่มแผ่นได้รุ่นนี้สามารถอนุกรมเพิ่มได้ถึงแปดแผ่นนะครับ ถึงแปดแผ่นเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น วัตต์ที่อยู่ระหว่างสามร้อยสี่สิบนะครับหรือสามร้อยสามสิบรุ่นเก่าเนี่ยก็สามารถใส่ได้ถึงสี่ร้อยสิบโวลต์นะครับสี่ร้อยสิบโวลต์ดูโวลต์ ดี ซี เป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับตัวนี้ ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะมีโครงสร้าง สำหรับยกเนี่ยง่ายได้นะครับ ยกเก็บยกเอามาติดตั้งเสร็จเอากลับได้นะครับตัวนี้ สะดวกนะครับแล้วก็ตัว control เนี่ย เราไม่ได้รวมอยู่ใน ในตัวนี้เพราะว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยนะครับ มันต้องมีเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อ่าเราก็แนะนำว่าให้ติดแยกนะครับตัวนี้เปียกน้ำเปียกอะไรตามสบายเลยแต่ตัวนี้เราติดแยกนะครับติดแยกจะจะดีกว่าอันนี้พูดถึงว่าในเรื่องของการใช้งานความคงทนนะครับจะดีกว่า แล้วก็ ตัวนี้ body ออกแบบมา ชัดเจนนะครับสีส้มนะครับส้มดำแล้วก็ ข้างๆเนี่ยก็จะมีการบอกในเรื่องของ ไดอะแกรมการต่อด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังนะครับมีพัดลม มีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วยนะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะจะบอกว่าเป็น AC/DC นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ จะบอกถึงเป็น auto switch นะแต่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับเป็น auto switch หมายความว่าถ้าแดดไม่มีเนี่ยเขาก็จะตัดเข้าไปเป็น เอ ซี อัตโนมัตินะครับถ้าขึ้นเบรกเกอร์ เอ ซี ไว้แต่แนะนำให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับแล้วก็ Input นะครับด้าน เอ ซี นะครับแปดสิบห้าโวลต์ถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ แล้วก็ด้าน ดี ซี นะครับแปดสิบโวลต์ถึงสี่ร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็ เป็นช่วง การใช้งานของโวลต์ ดี ซี และ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับเวลาจะต่อใช้งานเนี่ยเราก็เปิดฝา นะครับเปิดฝามาก็จะมี port ข้างในเดี๋ยวเรารูปขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ดี ซี input นะครับ แล้วก็จะมี port ต่อ เอ ซี in นะครับแล้วก็ output รวมถึงต่อ port สายสัญญาณด้วยนะครับก็จะมี port สัญญาณลูกลอยนะครับสามารถต่อสัญญาณลูกลอยได้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้ใช้งานง่ายครับ นะตัวแรกผ่านไปตัวที่สองครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์น้ำออกสองนิ้วตัวนี้สิ่งที่ได้มาก็คือ แรงดันจะเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะส่งสูงได้ สิบถึงสิบห้า เมตรนะครับตัวนี้แล้วก็ระยะดูดยังเหมือนเดิมนะครับ ห้าถึงแปด เมตรนะครับในตัวของ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ข้อดีของเขาว่า ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้เราใส่สี่แผ่นก็ได้ นะครับเราใส่สี่แผ่นก็ได้ห้าแผ่นหกแผ่นได้หมดเลยสูงสุดก็อย่างที่บอกนะครับโวลต์ ดี ซี เนี่ยได้ถึงสี่ร้อยยี่สิบโวลต์นะครับสี่ร้อยยี่สิบโวลต์ ดี ซี นะครับตัวนี้เลือกแผ่นให้เหมาะสมแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นอนุกรมหมดเลยนะ control หน้าตาเหมือนกันนะครับตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ก็จะมีสเปคบอกเช่นเดียวกันก็คือสเปคก็จะไม่ต่างจากตัวนี้เท่าไหร่นะครับก็เหมือนกันเลยเราสามารถใส่ หกแผ่นเจ็ดแผ่นแปดแผ่นได้นะครับ ไดแกรมการต่อจะมีบอก ตัวนี้เป็นไฮโวลต์แล้วนะครับระบบพัฒนาขึ้นมาแล้วมีพัดลมข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ได้ ไกลขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีนะครับตัวที่ขายดีอีกตัวหนึ่งครับผม อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น น้ำออก สามนิ้วนะครับสามนิ้วตัวนี้จะได้เฮด อยู่ที่ไม่เกิน max head สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นท่อใหญ่เนี่ย ระยะส่งขึ้นข้างบนเนี่ยผมแนะนำที่ประมาณสิบเมตรกำลังดี นะครับประมาณสิบเมตรกำลังดีแล้วก็ ตัวนี้ เนื่องจากเป็นท่อน้ำขนาดใหญ่เนี่ยเราจะได้น้ำเยอะครับ ได้น้ำเยอะนะฮะตัวนี้ได้น้ำถึงห้าสิบคิว ห้าสิบคิวต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้น้ำเยอะมากเพราะนั้นลักษณะของการดูดปล่อยหรือส่งเข้าท่อเมนนะครับขนาดสามนิ้วตัวนี้ทำได้ดี นะครับแล้วก็ตัวนี้แนะนำเลยนะครับใส่แผ่นเต็มไปเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ถึงสี่ร้อยยี่สิบก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้า แผ่น นะครับ แปดถึงเก้า แผ่น จะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้ทำงานนะครับแต่ว่าไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ว่าอยากให้ใส่ให้สักน้อยแปดแผ่นนะครับแปดแผ่นเนี่ย ก็โอเคเลย กล่อง control นะครับเหมือนเดิมหน้าตาสวยงามนะครับส้มดำ นะครับ ดี ดี Solar Pump อนุกรมแผ่นมาเสร็จเรียบร้อยใส่เข้านี่เลย นะครับ เอ ซี in นะครับต่อเข้า เอ ซี in แล้วก็ output สามสายนะครับต่อออกมานะครับแล้วก็มีสายสัญญาณในส่วนของลูกลอยได้ด้วยนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยระบบ ปั๊มน้ำหอยโข่งเราเนี่ย เราเอามาใช้กับระบบแทงน้ำลูกลอยได้เลยนะครับสบายๆนะครับ ก็มีโครงสร้างยกง่ายนะครับเคลื่อนย้ายง่ายเหมือนเดิมสิ่งที่แถมมากับอุปกรณ์ของตัวปั๊มก็คือฟุตวาล์วนะครับถ้าเป็นเขาเรียกท่อทางดูดแบบใช้เข็มขัดรัดก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าใครนะครับไปต่อเป็น พี วี ซี นะครับก็แนะนำเป็นฟุตวาล์วที่ เป็นทองเหลืองก็ได้เป็น พี วี ซี ก็ได้นะครับแล้วก็ต่อกับท่อ พี วี ซี นะครับสามารถทำเป็นท่อทางดูด ทำสามทางกรอกน้ำนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ วิธีการต่อสามทางกรอกน้ำก็จะมี ท่อไว้สำหรับกรอกน้ำด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสรุปก็คือว่าเป็นระบบที่เป็น ทั้ง ใช้ ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้ นะครับ แล้วก็ง่ายนะครับง่ายได้ในการประกอบใช้งานนะครับ ในระบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีรีวิวนะครับในเทปต่อไปนะครับว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไงความแรงของตัวปั๊มน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในเทปต่อไปนะครับ เทปนี้นะครับ มีข้อชี้แนะนะครับก็สามารถที่จะเขียนมาด้านล่างได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในส่วนของ ช่อง YouTube เรานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ